ประกาศประกาศเกมต่อไปกำลังจะเริ่มขึ้น เกมต่อไปก็คือเกมแกะน้ำตาล ยังไม่ต้องมีอาหารก็ได้ถ้าผู้แพ้ ก็กินขนมก็กินขนมน้ำตาลก็ได้ โอ้ยอย่างนี้ไม่สนุกอะสิมันโบจังเลย อืมยังก็รู้มันยังมาจิกะขนมปัง เดี๋ยวจะไม่ยอมมันทำมาอย่างน้ำตาลจะเป็นแตงโม ก็กระเทิดกระเทิดมา เอาล่ะเกมกำลังจะเริ่มขึ้นแต่ใช้ความยาก ก็คือใช้นิ้วแกะเอานี่แหละ โอ้ไม่ เออหัก อืม อืม รู้เล่ รู้เล่ อืมคือไม่กล้าที่จะ เฮ้ยเซนสักที โอ้สีแหละ กับคุณแก๊บ ไปแล้ว ได้ไม่ได้ มันยังมีเกมนี่อีกเหรอ อันนี้ แล้วก็เปิดหายไปไหนล่ะโดนยิงโดนยิงตายแล้วเพื่อน โอ้น่าเสียใจ ไอ้บักแตงโมมาแล้ว อ้าวนี่แกยังไม่ตายเปล่าฉันเป็นบักแตงโมตัวอื่น เราเป็นบักแตงโม ตัวนี้ โอ้โหโหเงา เอานี่คือ อืม เอาครึ่งมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเหรอโอ้หลอน หรือว่า เราเล่น ช่วยเล่นกันนี่ โอเค
เกมนี้คือเกม สะพานกระจก มันจะมีกระจกอยู่สองแบบก็คือกระจกนิรภัย จะเหยียบได้สองคนกระจก ปกติจะจะเหยียบได้ศูนย์คนถ้าคนเหยียบกระจกปกติกระจกปกติจะแตก
อืมไปคือ ไปแล้ว
เราจะไปคนแรก
อืม
ตาย ตายตัวหักเลยดิ ตรงนี้ใช้กระจก จึง เออเออ
ไก่เจาะตามมัดดาอือ ไอ้พ้นสุดพิเศษมา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ไปแล้วไอ้พ้นสุดพิเศษไปแล้ว
ผู้เล่นหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งถูกกำจัดติ้วเออ
โอ้ยไม่ได้ ตอนสุดท้ายแล้วได้อย่างนี้
อย่าลืมนี่เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะ อ่ะล่ะอ่ะกลับเข้าเรื่องก่อน
โอเค มาเราไปก่อน ไปกัน ปุ๊บ
มาเฮ้ย
จอดเสาที่
เออ เฮ้ยจุ๊บ ไอ้จุ๊บ โอ้ย เฮ้ย บูมบูมแกโดนส้นตีนมรณะ มาจากช่องหนึ่งละตูม ไอ้ปืนใหญ่ที่จะโดนส้นตีนมรณะนะกู
แย่นะ เนี่ยแม่นไอ้นายใช้ปืนนั่นแหละ
โอเคกันว้าว เงี้ย นี่ดิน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  ดินเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว ถึงแล้ว
คลิปนี้ถ่ายยาวๆเลย
เนื้อละหลักเย็นนี้มันจะเก่งกว่าเลย อ้าวนี่ยิงตายยังไม่ตายโอ้ก็ใช่ร้อน มาตาหลุมลุ่ม โอ้โกงไป อี ว่าแต่นี่มันเกมลูกแก้วใช่ไหมไม่ใช่ ใครจับคู่กันแล้วจะจ้องเปลี่ยนคู่ไม่ได้ไม่งั้นจะถูกยิงตาย แล้ว แล้วถ้าลูกแก้วใครหมดก่อนคนนั้นก็จะแพ้ โอ้ใช่เลยยัง ผมจะคิดว่าคือก็จะติดตามพูดได้บ่อย เออ ก็เข้าใจแล้วก็เออ เกลียดนี่มัน เกิดมาจะเสียตาก็วันนี้แหละ นี้ก็จะตีบายเลย เออเสียใจด้วยนะจ๊ะ โอ้ ตาต้องรอดแน่ผมแกะสามรอบแล้ว ตึง โอ้ จน อีตีโหไม่เก่ง โอ้ ได้ได้หนึ่งเองเหรอ เดี๋ยวผมทำไปดู เอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ มันต้องเงียบ อ้าว ไปไม่ได้ กันนะ เย้ ไป ไปแล้วตา ไปแล้ว ว้าว บายยังเจอ เลขหนึ่ง จะ อืม ไม่ เกมต่อไป จบแล้วเกมนี้จบแล้ว มีผู้เล่นรอดอยู่สองคนนั่นก็คือฟักทองกับแตงโม นี่แหละรอด โอ้ยจ้า มา บ้า มันวนตายของแกแล้วหลายเกินเฮ้ยลืมเอามีดมา มันถึงเวลาตายแกแล้วนั่นไหนกันนี่ ก็มาดิ แก แก เอาสโนแมนจะหล่นแกยังไม่สำนึกเลย อืมไม่สำนึกหรอก น้อยมันจะมากเกินไปแล้วนะ เย้มานี่เลยจ้า กูเสริมตัวเลยเย้ จีจึง ชิงมหาบาลัย ไว้ จวง เออจริง อูอู พลังแห่งแตงโมลูกลื่นคนสถาน โอ้ย ว้าวพลังแห่งแตงโม โอ้ ขอโทษที่จะจะสโนแมนน้อยลดไป อืม ไม่เพื่อนอย่าเพิ่งไป น่า แตงโมได้รับการฟื้นฟูเพราะชนะเกม แตงโมเป็นคนชนะ แตงโมชนะ คุณแตงโมครับ คุณแตงโมครับคุณได้ มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลเก้า ร้อยเก้าสิบเก้าล้านล้านบาทครับ ไม่นะ ฉันว่าฉันเพิ่งเสียไปนะ ไม่ครับ คุณต้องต้องรับไม่งั้นคุณก็ส่งเพื่อนคุณเข้าโรงพยาบาลครับเออนั่นวะ ตืดตืด ตอน ตอนเสริม ตอนเสริมขอบคุณเพื่อนมากเลยนะที่ช่วยรักษาตอนนี้ฉันเริ่มเดินได้แล้วแหละ เออแจ๋วเลยเพื่อน อีกไม่นานเรา ก็จะได้ข้าวโพดกลับมาแล้วโอ้เย่ดีใจจังเลยเย้